สวัสดีค่ะนัทนะคะ วันนี้นัทจะมาแนะนำ mod ที่มีชื่อว่า High School More Classmate นะคะ mod นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อทุกคนมี DLC HighSchoolYears นะคะ ที่เป็นภาคใหม่ที่เพิ่งออกมานะ ซึ่ง mod นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเลือกบุคลากรหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ตอนเราไปโรงเรียนได้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นที่เราใช้ในเกมละกันเนาะก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ให้กดลิงก์ที่นัททิ้งไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะ เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะใช้โหลด mod กัน ซึ่งเขาจะต้องให้เราสมัครสมาชิกก่อน ไม่งั้นเราจะดาวน์โหลด mod ของเขาไม่ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แล้วกลับมาหน้านี้ใหม่นะ ก็สมมุติว่าทุกคนสมัครสมาชิกอะไรกันเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปของเรากันเลย ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีการอธิบายต่างๆ การใช้การอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปอธิบายกันในเกมนะคะ เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อน ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าไฟล์ ตรงนี้นะ ที่มีเลข 2 ขึ้นให้กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปแล้วเขาก็จะลิงก์มาอีกหน้านึง มันจะมี main file แล้วก็ optional file ที่ทุกคนจะต้องโหลดก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ นี่นะ More Classmate กับ Maximum Sim in Zone 40 ทำไมถึงมี 2 ไฟล์ 1 เลย main file จะให้สำหรับคนที่มี mod MC Command Center คนที่มี mod นี้โหลดแค่ main file แต่ว่าคนที่ไม่มี mod MC Command Center ล่ะ ต้องโหลดทั้ง main file แล้วก็ optional file เข้าใจไหม เพราะว่า The Sim เขาจะ default ค่าตัวซิมในพื้นที่มาแค่ 20 คน อย่างนี้แล้วกัน แค่ 20 คนนะคะ ถ้าคนที่มี mod MC Command Center หรือ MCCC จะสามารถตั้งค่าใน mod นั้นได้เลยว่าเราจะแบบให้ซิมสุ่มเข้ามาในพื้นที่เนี่ยกี่ตน แต่ถ้าไม่มีมันก็จะมาสูงสุดได้แค่ 20 คน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มี MC Command Center จะต้องโหลดทั้ง main file และ optional file ซึ่งการดาวน์โหลดเหมือนกัน แตกไฟล์และโยนเข้าไฟล์ folder mod ของเกมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำให้ดูเฉพาะคนที่มี MC Command Center ละกัน เริ่มแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนกดที่ Manual Download ที่ Main File นะ กดที่ Manual Download ลิงก์มาอีกหน้าหนึ่งให้เรากดคำว่า Slow Download พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะนับถอยหลังนะ พอตัวเลขสิ้นสุดปุ๊บ เขาก็จะดาวน์โหลดมาให้ทางฝั่งซ้ายมือของเราเหมือนกับทุกเครื่องของทุกคนนั่นเอง พอเขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากดสามเหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วก็กดแสดงในโฟลเดอร์ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจะเจอไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาชื่อแบบนี้นะ More Classmate ที่เป็นไฟล์ zip ขั้นตอนแรก ถ้าคนยังไม่รู้ก็คือทำตามได้เลยนะ ให้คลิกขวา extract here ก็คือแตกไฟล์ที่นี่ พอกดแล้วนะคะ เขาก็จะมีโฟลเดอร์นี้มานะ โฟลเดอร์นี้ก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์ก็คือไฟล์สคริปต์กับไฟล์แพ็กเกจ ก็ปกตินะคะ เราสามารถโยนไฟล์เนี้ยเข้าไปในโฟลเดอร์ mod ของเกมได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่มี MC Command Center โหลดมาอีกอันนึงด้วยนะคะไอ optional file อะถ้าเป็นไฟล์ zip ก็แตกไฟล์เหมือนกัน แล้วก็โยนทั้งโฟลเดอร์นี้เข้าโฟลเดอร์ mod เหมือนกันนะคะ ก็ให้ทุกคนเปิดไฟล์ document ขึ้นมา ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนกดที่ document Electronic Art Thesims4 ทุกคนจะเจอโฟลเดอร์ mod ตรงนี้ แล้วเราก็ลากไอไฟล์นั้นอะเข้ามาใส่ได้เลย อันนี้คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ ตัวบนเราสามารถลบไปได้เลยนะ เราใช้แค่อันนี้นะคะ เราก็กดเนี่ยคลิกซ้าย คลิกซ้ายแล้วก็ลากลงไป move to mod แค่นี้ มันก็จะเข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่า mod เข้าหรือเปล่า ใช้ได้ไหม ตั้งค่ายังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยไปะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยทุกคนต้องไปตั้งค่า mod MCCC ค่ะ โดยการกดที่คอมพิวเตอร์ MC Command Center และไปที่ MC Population นะคะ พอเข้าไปแล้ว ให้เลือกที่ Other Setting ค่ะ ไปที่ Maximum Sim in Zone ตั้งค่าที่อยากจะได้เนาะว่าที่โรงเรียนเราอยากจะให้คนมาเยอะแค่ไหน หรือว่าเราจะเลือกนักเรียนสักกี่คน อย่างเราตั้งไว้ที่ 35 น่าจะพอดีนะ ผอ. 1 cafeteria 2 ภารโรง คุณครู 2 คน นักเรียนอีก 12 คน ได้อยู่นะ 35 เพราะว่าอนาคตอาจจะมีเพิ่มด้วยนะคะ เราก็เลือกที่ 35 นะ เพราะว่า default ของเกมมันแค่ 20 พอเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดตกลงค่ะ แค่นี้นะก็เท่ากับว่าเราตั้งค่าซิมที่จะสุ่มเข้ามาในพื้นที่แล้วเนาะสำหรับคนที่ไม่มี MC Command Center อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าให้ดาวน์โหลด mod optional file อันที่ 2 แล้วก็โยนลงไปในโฟลเดอร์ mod ได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องมาตั้งค่าเนาะ ต่อไปเราจะไปตั้งค่าที่ mailbox อันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่ตั้ง แบบ ถ้าเราไม่ตั้งค่า วันที่เราไปเรียนวันแรกจะมีเราคนเดียวในโรงเรียนแบบคนเดียวเลยไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวนะทุกคน ไปเดินเหงาๆอยู่ในโรงเรียน ก็คลิกที่ Mailbox นะคะ แล้วก็ไปที่ High School Student เริ่มแรกมาเขาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ มี Add กับอันบนก็คือบุคลากรของโรงเรียนนะคะ ให้เราไปที่ Add ก่อน เพื่อ Add นักเรียนเข้าไป อย่างเราอยากจะให้นักเรียนห้อง1ที่เรียนกับเรา 6 คน ห้อง2 6 คนอย่างละ6แบ่งกันเนาะ ก็ถ้าเราจะให้เรียนห้องละ6อ่ะ แนะนำว่า ให้เราเลือกแค่5คนสำหรับห้องแรก เพราะรวมตัวเราแล้วมันจะกลายเป็น6คน แล้วห้อง2อ่ะ6คนเต็มจำนวนได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในห้องเรียนเรามีโต๊ะแค่6ตัว สมมุตินะถ้ามันมีโต๊ะแค่6ตัว แล้วเราเลือกซิมไปทั้งหมด12ตัว ห้องแรก6 ห้องที่2 6 พอเปิดเทอมปุ๊บไปเรียนปุ๊บอะ ห้องแรกอะ ทุกคนก็จะนั่งเต็มเลย6คน ยกเว้นเรา เราจะกลายเป็นคนที่7นะคะ เพราะงั้น ถ้าสมมุติเราต้องการนักเรียน12คน เราจะเลือกแค่11คนค่ะ เพื่อเข้าใจง่ายๆ อย่างห้องแรกเราขอเลือกก่อนเลย5คนก็จะเป็น ซิดนีย์ อันนี้ มอลลี่ คิโยชิ 4 แล้ว แล้วก็เป็นซาวาน่า 5 แล้วก็ ห้อง2เราอยากได้เป็นคาซันดรา คาซันดราเสร็จปุ๊บเป็นใครอีกอะ วูฟแกง ลูน่า กี่คนแล้ว 1 2 3 4 5 อีกคนนึงเป็นใครเดีย มอร์แกนแล้วกัน โอเค รวมทั้งหมดเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครบนะคะ เราก็กดติ๊กถูกเลย ตกลง แล้วเราก็ไปคลิกที่ Mailbox อีกที กด High School Student แล้วไปเลือกที่ Class Class ของเราคือ Class 1 เราก็เลือกไปเลยแล้วกด Add หลังจากที่เราเลือกนักเรียนทั้งโรงเรียนแล้วนะคะ 11 คน เสร็จปุ๊บเราต้องแบ่งห้องให้เขาค่ะ ซึ่งเราจะเลือกแค่ห้องแรกนะ ห้องแรกที่อยากจะให้เรียนกับเราก็คือ โซน่า ซิดนีย์ มอลลี่ ฮัช คิโยชิ 5 คนนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็กด ตกลง จริงๆเราสามารถเลือกให้ห้องอื่นได้ด้วยนะ แต่ว่า เรา ไม่มายนะคะ ห้องอื่นให้เขาสุ่มเรียนกันเองได้เลย ต่อไปก็เป็น บุคลากร คาเฟ่เทเรีย อันนี้ ในมอดนี้นะคะ เขาจะให้ cafeteria มา2คน เราก็กดเลือกเหมือนเลือกนักเรียนเลยค่ะ เลือกไป2คนว่าอยากจะให้ใครมาเป็นคนตักอาหาร หรือว่าร้านอาหารในโรงเรียนนะคะ ให้เรา ก็ ถ้าไม่เลือกก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะสุ่มมาให้อยู่แล้วนะ2คน เนาะ ก็ถ้าสมมติเข้าไปก็จะเป็นกด add แล้วก็กดที่รูปตัวซิมได้เลยค่ะ ว่าจะเอากี่คน แล้วก็กดตกลง เราสามารถ remove ออกได้ด้วย แต่เราไม่เลือกนะ เพราะว่าเราให้ค่า default เลยปกติ อันนี้จะเป็นภารโรงนะคะ ก็เหมือนกันกด add กับ remove ได้ ผอ.เลือกได้คนเดียว add กับ remove ได้เหมือนกัน teacher นี่จะได้ทั้งหมด 4 คนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามอดนี้เขาให้ 4 คลาส ก็คือ 4 ห้องเลย ก็น่าจะเลือก teacher ได้ 4 คน แต่ว่าในที่นี้เราเลือกแค่ 2 คน เพราะว่า เรามีห้องเรียนแค่ 2 ห้องนะคะ โอเคนะ cafeteria เลือก 2 คน ภารโรง 1 คน ผอ. 1 คน teacher 4 คนได้ถ้ามี 4 กระดาน หรือ 4 ห้องเรียน แต่ว่าเรา ไม่ได้เลือกทั้งหมดนี้ เพราะว่าเราจะให้เป็นค่า default ของเขานะคะ กดกลับไปนะ หลังจากที่เรา add แล้วก็จะมี class กับมี remove เพิ่มขึ้นมา เราลองกด remove ดูนะคะ ก็จะเป็นรายชื่อนักเรียนทั้งหมดเลยที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะ 11 คน ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้คนนี้อยู่ในโรงเรียนแล้ว เราก็กดอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วกดตกลง พวกนี้ก็จะไม่มาที่โรงเรียนอีกนะ ทำแค่นี้นะคะ แล้วก็รออีกวันหนึ่งไปโรงเรียนกันว่า จะมาตามที่เราติ๊กไว้ไหมเนาะ ก็ เดี๋ยวเราข้ามเวลากันเลย ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอเวลาเข้าเรียนอีกทีเนาะว่า จะ เข้าห้องถูกกันไหมนักเรียนทั้งหลาย แล้วก็ ห้องเรียนเรามี2ห้องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่โต๊ะอะเรายังไม่ได้เอาออกนะ ก็คือห้องนี้จะเรียน6คน อีกห้องนึงก็จะเรียน6คนเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอเวลาเรื่อยๆนะ ให้นาง อ่านหนังสือเตรียมสอบไปก่อน อยู่ไหนเอ่ย คือจริงๆแล้วอะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่า ดูนักเรียนก็เหมือนกับที่เราเลือกมาเลยอะแต่ละคน อ่ะ ได้เวลาเข้าเรียนพอดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเข้าเรียนกันถูกไหม ไปลูก โอเค สำหรับห้องแรกนะคะ ถูกต้องนะ ก็คือมีสวรรณามอลลี่ ฮัช แล้วก็ซิดนีย์ แล้วก็คิโยชิเนาะ แล้วก็มีเรา6คนกับคุณครู1ท่านนะคะ อีกห้องนึงเข้าเรียนกันครบหรือยังเอ่ย เข้าเรียนกันครบแล้วนะทุกคน แต่ทำไมมีคนนึงลงไปนั่งพื้นนะ 6คนเหมือนกัน แล้วก็คุณครูใหญ่ผู้อำนวยการ1คนที่ซิมเขาก็ default มาให้อยู่แล้วเนาะ แล้วภารโรงเราไปไหนอะ <laughs> ภารโรง1ท่านของเรา ไปไหนแล้ว หายไม่ได้เด้อ เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ ใช่ เขาน่าจะอยู่แถวนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน อ่ะนี่ไงเจอแล้ว เราก็นึกว่าไม่มาทำงาน เขามาอยู่นะคะ อันนี้ก็ default จากเกมเหมือนกันเนาะ ก็ ถือว่า ปกติแล้วนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการลงมอดและวิธีการตั้งค่านะคะ ใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถถามมาได้ที่ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแนะนำมอดอะไรอีก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Boy, you're the top of my list. I'm falling head over toe.